ตี 5:40ออกจากบ้าน 6 โมงพอดี ถึงหมายครับ 7 โมงพอดีแต้มแรกตะเพียนไซส์ 4 เซนครับ 8:55นั่งเฝ้าเบ็ด กินเหล้า ไปกันต่อ 8:57ปลาดุกเข้า เหมือนจะผิดคิว ไส้เดือน 9:23รับประทานข้าว
Wow.
พร้อมไปกันต่อ เที่ยง 16ฝนตก เที่ยง 21ฝนตก หลบภัย บ่าย 2พอดี ปลาตอง สู้ต่อ ขนาดนี้เวลา 14:27หนึ่งตัวครับ ดูไซส์ครับ ดูไซส์นะ โอเค สู้ต่อครับ 15:28กินข้าว กินข้าวเที่ยง 7:27 นาที เก็บของกลับบ้านครับ มีผลงานครับของวันนี้ เดี๋ยวเราไปนับหางกันอีกทีนะครับ ไปถึงบ้าน สิ่งที่ได้
เอาไปเลย
3แล้วก็ ตะเพียนครับไซส์ใหญ่อยู่
ผมจ้าตะเพียน
แล้วก็มีปลากรายยักษ์หนึ่ง ปลาดุกสองนะ สอง 13 13หางครับวันนี้
ยาสูบก็ไปกินนี่ครับ
รวม